โอเค สารพัดจิตหลุดสุดหัวใจ ตอนที่ 5 ไดอารี่ลึกลับ ซกกลับมาบ้านหลังจากห่างหายไปสักนาน แค่นิดๆหน่อยๆนะ ยิ่งเอามาเยอะก็ยิ่งเป็นที่ตอบรับข้าผ่านประตูนะ โอเค ยิ่งเยอะก็ยิ่งตอบรับดีใช่ไหมเหมือนเงินอะทุย ขณะที่ผมกำลังทำความสะอาดห้องเดิมไดอารี่ถึงตัวฉันในอนาคต <laughs> ทุเรศชิบเป๋งเลย อย่างตุ๊ดไม่อยากเชื่อเลยว่านายจะไปเขียนเขาพังนั้นนะ <laughs> นายอ่อนไหวขนาดนั้นเชียวเหรอ <laughs> กำลังย้ายฝ่าย เดี๋ยว ถ้าคุณเห็นดีๆนะ วิญญาณหลุดจากร่าง วิญญาณกลับมาเป็นเงิน เหมือน Steam ไม่มีผิดเลย แม่งหักหลังกู ผมก็เจอไดอารี่ที่ผมเป็นคนเขียน ไดอารี่เจอ <laughs> ช่างงดงามอะไรฟะ ช่างงดงามนะ เท่มากๆ รู้จักไดอารี่ด้วยอ่ะ อะไรฟะ โซซกไอ้ห่ำเว้ยการ์ตูนแก๊กมีฉากแซ่บสูงแบบนี้ด้วยแหละ ครับ ผมไม่ใช่คนที่แบบเขียนจะได ผมไม่ใช่คนที่แบบจะเขียนไดอารี่ 21 ธันวา ฉันมันขยะ 22 ธันวา วันนี้ก็ยังเป็นขยะ 1 มกราปีใหม่ ฉันก็เป็นขยะค้างปี 7 มกราปีใหม่ ฉันเป็นขยะไร้ค่า อะไรวะ โคตรหกหูเลย เดี๋ยวว่าช่วงนั้นผมคงเขียนคงจะมีแรงกดดันเยอะนะ แล้วก็ตัดสินใจเขียนไดอารี่นี้ แหวนทองแดง กรอบภาพเวลาที่ลุยอยากแตกกลุ่มกับกิว แม่งเอ้ย เป็นเกม RPG เลยหำ ทั้งที่เต็มไปด้วยความห่วงใยจากช่วงเวลานั้น <laughs> ไอ้ขี้เกียจเอ้ย 23 ปีผมเผาผลาญไปมากมายชักจะห่วงอนาคตตัวเองซะแล้วอ๋อยจิตตก มันแน่นอนสิวะ ทั้งวันเลยนี่วะ นั่นมันตัวแกเองนะเฟ้ย ไม่ได้สำนึกเลย หรือความโกรธ โอ้ย เป็นหวัดนะครับแม่ 21 ตุลาคม คนชั้นบนโค่นหนวกหูเลย ผมเลยเอาหมัดต่อยเพดานซะเลย โง่ชิบเป๋ง 22 ธันวา เอ้ย 22 ตุลาสิครับ โอเค ผมผิด อาหารเย็นวันนี้ไม่ได้เรื่อง ผมเลยต่อยจานซะเลย เดี๋ยว <laughs> มันบ้าปะเนี่ย มึงเป็นคนเขียนนะซก หรือความสับสน 2 พฤศจิกา พรุ่งนี้ผมก็ยังคงเป็นไอ้ขี้แพ้ 3 พฤศจิกา ทำไมเมื่อวานผมถึงได้ขี้แพ้ขนาดนั้น เถียงกับตัวเองก็เป็นไว้เฮ้ย โลเลชะมัดเลย นี่คือแผนผังไดอารี่ของครอบครัวผม ไดอารี่ของน้อง แม่อ่านไดอารี่ ผมอ่านไดอารี่ พ่ออ่านไดอารี่ของน้องนะครับ ไดอารี่ของแม่ ผมอ่านไดอารี่ ไม่มีใครอ่านไดอารี่แม่นอกจากผมเลยครับเอ้ย 2ผมเขียนไดอารี่บ้าง พ่อตีผมหมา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 แม่ต่างคนเป็นหมานะครับแม่ ต่างคนต่างเป็นหมาผมก็งงเหมือนกันนั่นแหละ น้องชายผมเป็นพวกกรุ๊ป A คนกรุ๊ป A นั้นละเอียดถี่ถ้วน ผมบอกว่าจะไปที่โบสถ์ออกจากบ้านไปเยี่ยวเยี่ยวอยู่ในร้านเกม45นาที ไปคาเฟ่การ์ตูนอีก25นาที ตอนกลับบ้านผมถือใบปลิวของโบสถ์มาด้วยกลับมาเร็ว โอเคเป็นหวัด ผมอิบไว้ตั้งแต่วันก่อนเอาไว้หลอกพ่อกับแม่ ผมแกล้งตีเนียนฉันก็ไปโบสถ์มาเหรอ สาบานได้นะแม้แต่ซกเองก็ยังเชื่อฉัน ข้ออ้างสมบูรณ์แบบ มันจดไว้ทุกอย่างจริงๆ ส่วนผมเป็นพวกกลุ่มบี พื้นหลังแม่งโคตรอนาถ หมุนตัวเตะแอก ดีนะมันไม่จับ RKO นี่กรุ๊ปบีจะเขียนไดอารี่เฉพาะเวลาครูสั่งการบ้าน โอ้ย กูเกลียดหวัด 23 กุมภา 2 วันก่อนผมกินปลาทูน่า 24 กุมภาเมื่อวานผมกินน้ำส้ม 25 กุมภาวันนี้ผมกินราเมง 26 กุมภาวันนี้ผมกินกิมจิ 27 กุมภาเมื่อวานกินอะไรผมจำไม่ได้แล้ว เอ๊ะเดี๋ยว26 กุมภา26 กุมภาเอ้ยเย้ย26 กุมภากูมึงกินกิมจินะมึง27มึงบอกจำอะไรไม่ได้เดี๋ยว ดูเหมือนจะไม่มีอะไรจริงๆแล้วแหละ ดูหน้าแม่ง ผมพยายามให้โปร่งใสที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงโดยสงสัย และขณะที่ผมอ่านไดอารี่ของตัวเอง ผมก็บังเอิญพบ30 พฤษภาคม ผมอายุ23 ปีแล้วผมเห็นแม่ที่น่าสงสารแล้วอยากเป็นลูกที่ดีกว่านี้ตอนที่ผมอายุ28อ่ะ ซึ่ง ผมอายุ28แล้วแม่จ๋า นี่มันสอดไส้กันเห็นเลย30 พฤษภาคมผมอายุ23แล้วผม เห็นแม่ที่น่าสงสารแล้วอยากเป็นลูกที่ดีกว่านี้ตอนที่ผมอายุ28ผมอยากจะซื้อเสื้อขนสัตว์เป็นของขวัญให้แม่ตอนที่ผมอายุ28ดูพิลึกไปหน่อยที่ผมจะเขียนอะไรแบบนั้นแถมลายมือก็ยังไม่เข้ากันซะอีก <laughs> ดูแม่แม่งดิ <laughs> ตึกตักตึกตัก คนกรุ๊ปซีชอบแอบเขียนไดอารี่ของคนอื่นสีนี่เสือกใช่ปะ <laughs> จบแล้วนะครับ ใครชอบกดไลค์ใครรักกดแชร์กด Subscribe ได้นะครับใครแนะนำอะไรก็แนะนำผมได้มาตลอดนะครับยอมรับความผิดยอมรับความจริงครับ ลาก่อนครับบาย